สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำไข่ยัดไส้กันนะคะ <laughs> ไข่ยัดไส้ค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ไข่ยัดไส้ตอนนี้จะเป็นตอนสองนะคะ ตอนหนึ่งไปดูได้นะคะ วิธีการทำไส้นะคะ ตอนนี้จะเป็นตอนสองนะคะ เราก็จะเอายัดไส้นะคะ เอาไข่มายัดไส้ค่ะ ดูค่ะ ดูวิธีการทำ เร่งไฟสักนิดนะคะ เอาผ้ามาจับก่อนนะคะ เราก็จะทำไข่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นไข่ของเรานะคะ นี่ค่ะ กระทะของเราก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเกลี่ยไข่นะคะ เวลาใส่ไข่ลงไปนะคะ นี่ค่ะ กิ้งไข่นะคะ กิ้งไข่ กิ้งไข่ให้บางๆหน่อยนะคะ เอาแผ่นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ กิ้งไข่ให้บางๆนะคะ เอาประมาณนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ น้ำมันนะคะ ต้องร่องๆหน่อยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ไส้ลงไปค่ะ อันนี้ก็เป็นไส้ของเรานะคะ เข้าไปดูได้นะคะ ไส้นะทำยังไงนะคะ ไข่ยัดไส้ ใส่ประมาณสองช้อนนะคะ ใส่ลงไปค่ะ นะคะ ไปดูนะคะ ตอนหนึ่งค่ะ บีบไฟสักนิดนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ค่ะ อ่าตอนนี้เราก็จะเอาไข่นี่แหละค่ะ ห่อนะคะ ห่อหมูของเรานะคะ ใส่ไปค่ะ ทำให้เป็นสี่เหลี่ยมค่ะ อย่างนี้ค่ะ นะคะ สี่เหลี่ยมแผ่นประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเติม เขาเรียกว่าอะไร เติมน้ำมันลงไปค่ะ นะคะ น้ำมันสักนิดนะคะ เพื่อให้ เพื่อให้อะไรคะ เพื่อให้ไข่เขาเหลืองค่ะ นะคะ ทอดออกมาแล้วมันจะสวยค่ะ นะคะ ใส่ลงไปนะคะ ล่องๆหน่อยนะคะ เหลือก็ไม่เป็นไรค่ะ เหลือก็ไว้ทอดชิ้นต่อไปนะคะ ค่ะ โดนน้ำมันหน่อยก็จะสวยค่ะ นะคะ โดยประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ยากค่ะ ลองทำดูนะคะ <laughs> ลองทำดูนะคะ อร่อยนะคะ ทำใหม่ๆค่ะ ไข่ยัดไส้ค่ะ ไส้นี่ต้องแบบสดใหม่นะคะ เอาละค่ะ กลับนะคะ นี่ค่ะ เหลืองสวยไหมคะ สวยค่ะ นะคะ โดนน้ำมันไปก็จะเหลืองสวยค่ะ เร่งไฟได้นะคะ อ่า อันนี้ค่ะ กระชิ้นก็ประมาณแค่นี้แหละค่ะ หนึ่งท่านนะคะ หนึ่งท่านหนึ่งชิ้นนะคะ นะคะ เห็นไหมคะ สวยงาม ไข่นี้ต้องบางหน่อยนะคะ บางแล้วจะสวยค่ะนะคะ อุ้ยบางนี่ก็ต้องมีฝีมือในการกิ้งด้วยนะคะ <laughs> ในการกิ้งค่ะ กิ้งไข่เนี่ยค่ะนะคะ ต้องมีฝีมือนิด อ่า ตักเสิร์ฟนะคะ ดูเห็นไหมคะ สวยงามค่ะ ใส่จานเสิร์ฟนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตกแต่งด้วยผักของเรานะคะ ผักไปไหนหมดแล้วล่ะ เอาละค่ะ เอาละค่ะ ดูนะคะ สักครู่นะคะ ถาดมาวางนะคะ เพื่อจะจัดให้เห็นนะคะ จะได้ดูสวยงามค่ะ เอาวางไว้ก่อนนะคะ ผักค่ะ วันนี้เราใช้ผัก watercress ของเรานะคะ บ้านเราปลูกเองค่ะ สวนบ้านเราเองค่ะ นะคะ จัดให้สวยงามค่ะ กินได้ทุกอย่างค่ะ เป็นผักแก้ม ผักนี้ก็ตามใจปรารถนานะคะ ตามใจปรารถนาของผู้จะกินค่ะ ผักอะไรก็ได้ที่เรากินกับสดๆค่ะนะคะ นี่พงเด็ดมาจากสวนใหม่ๆนะคะ สวยงามค่ะ อันนี้ก็เรียก watercress แต่เป็นพันธุ์ออกชมพูชมพูหน่อยนะคะ ค่ะ มันก็มีหลายพันธุ์นะคะ watercress ลองศึกษาดูนะคะ อาจจะมีสีอื่นอีกก็ได้นะคะ จากนั้นก็จะเป็น เอ่อ อะไรนะคะ กินและผงดกดำเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าดอกอัญชันค่ะ จากสวนของเราเหมือนกันนะคะ สวยงามค่ะ ตกแต่งด้วย ผักชีต้นหอมค่ะ โรยหน้าค่ะ นะคะ ผักชีต้นหอมโรยหน้า เราก็จะเกิดความสวยงาม ผักสลดแล้วค่ะ เอาผักชีอย่างเดียวแล้วกัน ผักเราสลดแล้วค่ะ <laughs> นอนหลับหมดเลยค่ะ <laughs> ใส่ลงไปค่ะ อันนี้เป็นผักชีนะคะ หอมค่ะ แต่งหน้าสักนิดนะคะ เพื่อให้เกิดความสวยงาม <laughs> ห้าชิ้นพอดีค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไปกินกันได้เลยค่ะ สวัสดีนะคะ แล้วพบกันนะคะ ไข่ยัดไส้ค่ะ ไปดูนะคะ ตอนหนึ่งและตอนสอง จะได้เข้าใจไข่ยัดไส้มากยิ่งขึ้น อาหารง่ายๆค่ะ ทำกินเองนะคะ ทำเสร็จแล้วกินเลยนะคะ สวัสดีนะคะ แล้วพบกันค่ะ เดี๋ยวจะใส่ เขาเรียกว่าเดี๋ยวจะใส่อัตราส่วนไว้ใต้คลิปนะคะ ติดตามได้นะคะ ติดตามเรานะคะ ช่องของเรานะคะ ครัวบ้านนิชานันท์ค่ะ ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ความรู้จะได้กว้างไกลค่ะ สวัสดีค่ะ